น้ำใจทหารไทย คุมตัวเชลยศึกเขมร สิบแปด นาย ดูแลอย่างดี พร้อมส่งคืน จากเหตุการณ์ปะทะเดือดที่ชายแดนบริเวณซำแตอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษล่าสุดมีรายงานข่าวดี และแสดงให้เห็นถึงน้ำใจของทหารไทยครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ได้ออกมาเปิดเผยว่ากองทัพภาคที่สองได้ควบคุมตัวทหารกัมพูชาจำนวน สิบแปด นายที่ยอมจำนน จุดเกิดเหตุซำแตเดือดจัด เหตุการณ์ปะทะครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายกัมพูชาใช้ทั้งอาวุธหนักและอาวุธวิถีโค้งยิงถล่มเข้ามาในพื้นที่ของไทยอย่างหนัก แน่นอนว่าทัพไทยไม่รอช้าได้ส่งหน่วยทหารม้าเฉพาะกิจเข้าตอบโต้และกวาดล้างที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาทันที สิบแปด เชลยศึกดูแลตามหลักสากล จากการปฏิบัติการครั้งนี้เองครับที่ทำให้พบว่ามีทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งยอมจำนนโดยไม่มีท่าทีคุกคามอะไรเลยทางหน่วยทหารไทยจึงดำเนินการปลดอาวุธและควบคุมตัวตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดโดยยึดหลักมนุษยธรรมสากลเต็มที่ เชลยศึกทั้ง สิบแปด นายประกอบด้วยร้อยตรีหนึ่งนายจ่าสิบโทสองนายสิบเอกสิบสองนายสิบโทสองนายสิบตรีหนึ่งนายและที่สำคัญคือในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งนายคือสิบเอกมอมฤทธีที่ถูกกระสุนบริเวณสะโพกขวาและแขนซ้ายซึ่งพี่ๆทหารไทยก็ได้ส่งเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลทันทีแสดงให้เห็นถึงการดูแลที่ไม่แบ่งแยกศัตรูเลยนะครับ เสียชีวิตสองรายส่งคืนอย่างสมเกียรตินอกจากนี้ยังพบผู้เสียชีวิตในพื้นที่ปะทะอีกสองนายด้วยครับซึ่งทางฝ่ายไทยก็ยืนยันว่าจะดำเนินการส่งคืนร่างของผู้เสียชีวิตตามหลักปฏิบัติสากลในการปฏิบัติต่อศพในภาวะสงครามอย่างสมเกียรติแน่นอน ยึดมั่นมนุษยธรรมนี่แหละทหารไทยตอนนี้ทหารกัมพูชาทั้ง สิบแปด นายอยู่ภายใต้การดูแลอย่างดีในพื้นที่ปลอดภัยของกองทัพภาคที่สองที่ได้จัดเตรียมทั้งเสื้อผ้าอาหารน้ำดื่มและการรักษาพยาบาลไว้ให้อย่างครบครันทุกอย่างทำตามแบบปฏิบัติทางทหารสากลและยึดหลักมนุษยธรรมอย่างเคร่งครัด กองทัพบกย้ำชัดเจนว่ายังคงยึดมั่นในหลักสิทธิมนุษยชนหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและพันธกรรมนีที่ไทยถือปฏิบัติภายใต้อนุสัญญาเจนีวาที่พึงกระทำต่อทหารและศพของฝ่ายตรงข้ามอย่างเคร่งครัดเสมอมานี่แหละครับทหารไทยใจดีตัวจริงเสียงจริงชื่นชมจากใจเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ